สำหรับท่านที่กำลังมองหาไม้พุ่มสูงที่ให้ดอกสีสันสดใส ทั้งเหลืองทั้งแดง แต่ที่สำคัญอยากได้ต้นไม้ที่เป็นไม้พุ่มที่เลี้ยงง่ายด้วย เจ้าต้นนี้เหมาะมากๆเลยครับ มีชื่อเรียกว่ามิกกี้เมาส์ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่ามาจากสันฐานดอกที่มีทั้งสีเหลือง สีแดง แล้วก็มีสีดำด้วย เป็นไม้พุ่มที่ให้สีสันสดใสน่ารักมากๆเลยครับถ้าหากท่านกำลังมองหาไม้พุ่มที่เลี้ยงง่ายแล้วชื่นชอบแดด แล้วก็ให้ดอกที่มีสีสันสดใสแบบนี้ ไปรับฟังข้อมูลของมิกกี้เมาส์กันครับ เราก็ไปเริ่มทำความรู้จักก่อนเลยนะครับ ว่าเขาเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้มีถิ่นกำเนิด อยู่ในย่านบ้านเรามาแต่ก่อนเก่า เขาข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากแอฟริกาใต้ทางด้านตอนใต้ของทวีปแอฟริกานั่นเอง โดยชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้ามิกกี้เมาส์ก็คือ Ochna serrulata ทั้งนี้ชื่อสกุล Ochna ก็มาจากคำในภาษากรีก ซึ่งมีความหมายถึงลูกแพรป่า ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าต้นไม้ในสกุลนี้มีลักษณะหรือมีสันฐานของผลคล้ายกับลูกแพรนั่นเองนะครับ นอกจากนี้แล้วชื่อชนิดพันธุ์ serrulata ก็มาจากคำในภาษาละตินว่า serratus ซึ่งหมายถึงฟันเลื่อย ทั้งนี้ก็มาจากสันฐานที่สำคัญของเจ้าต้นไม้ชนิดพันธุ์นี้ ก็คือใบเดี่ยวที่เราเห็นอยู่นั้น จะมีขอบใบจักเป็นฟันเลื่อย ค่อนข้างคมพอสมควรเลย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดถึง Ochna serrulata นั่นแสดงว่าใบของเจ้ามิกกี้เมาส์จะมีลักษณะเป็นฟันเลื่อยนะครับ นอกจากชื่อวิทยาศาสตร์ที่บ่งบอกคุณลักษณะที่สำคัญของเจ้าต้นไม้อย่างมิกกี้เมาส์แล้วนะครับ ชื่อสามัญที่มีเรียกกันหลาย ๆ ชื่อก็สะท้อนคุณลักษณะที่สำคัญของเจ้ามิกกี้เมาส์ด้วยเช่นเดียวกัน ชื่อแรกเลยก็คือชื่อมิกกี้เมาส์ใน common name หรือชื่อสามัญเรียกว่ามิกกี้เมาส์ในชื่อไทยเราก็เรียกว่ามิกกี้เมาส์ทั้งนี้ก็เป็นคุณลักษณะของดอกที่มีสีสัน แล้วก็มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับมิกกี้เมาส์การ์ตูนจากวอลต์ดิสนีย์นั่นเอง แล้วก็รวมไปถึงชื่อสามัญอีกชื่อหนึ่งก็คือ Bird's bush ในที่นี้ก็แปลตรงตัวว่าเป็นพุ่มไม้ของนก เนื่องจากว่าเจ้ามิกกี้เมาส์นั้นมีผลที่เป็นที่ถูกตาต้องใจของนกนานาสายพันธุ์เลยครับ จึงเป็นต้นไม้พุ่มอีกต้นหนึ่งเลยที่เรียกนกได้ดีมากๆ นอกจากจะเรียกนกแล้วแมลงอย่างผีเสื้อ แล้วก็ผึ้งก็ชื่นชอบไม่น้อยหน้าไปกว่ากัน เนื่องจากว่าตอนช่วงที่ออกดอกนั้น น้ำหวานจากดอกไม้ของมิกกี้เมาส์ก็ดึงดูดเจ้าผึ้งแล้วก็ผีเสื้อมากๆเลย แสดงออกจากตัวสีสันของดอกที่สดใสไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีแดงในช่วงระยะเวลาต่างๆ นั้นฉูดฉาดแล้วก็ดึงดูดแมลงมากๆเลยครับ ต่อมาเราไปรู้จักสันฐานของเจ้ามิกกี้เมาส์กันนะครับ นักพฤกษศาสตร์นิยามเขาว่าเป็นไม้พุ่มสูงผลัดใบ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าในช่วงที่เขาออกดอก ก็จะมีการผลัดใบหรือทิ้งใบแทบทั้งหมดต้นเลยไปพร้อมๆกับการออกดอกด้วย อย่างไรก็ตามในการปลูกในบ้านเรานั้น จะมีทั้งการทิ้งใบเกือบหมดต้น แล้วก็มีการคงใบไว้ แล้วก็พร้อมกับการออกดอกไปพร้อมกันด้วย ด้วยเหตุนี้อาจจะนิยามว่าเขาเป็นไม้ผลัดใบหรือไม่ผลัดใบก็ได้นั่นเองนะครับ โดยสันฐานของต้นที่เราจัดเขาว่าเป็นไม้พุ่ม แล้วก็เป็นไม้พุ่มขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ก็เป็นเพราะว่าตัวเขาเองนั้นสามารถจะเจริญเติบโต ไปได้ 3-5 เมตรเลย นั่นหมายความว่าในต้นที่เราปลูกอยู่ที่เราเห็นคุ้นชินตาว่าปลูกกันสัก 1 เมตร หรือ1เมตร50เซนนั้นถ้าหากเราปล่อยให้เขามีอายุยืนยาวไป เขาก็จะเติบโตได้ใหญ่โตพอสมควรเลยนะครับ อย่างไรก็ตามที่ได้รับความนิยมกัน ก็คือเราจะปลูกเขาไว้ในฐานะของไม้พุ่มเตี้ยๆมีความสูงประมาณสัก 1-2 เมตรนั่นเอง โดยสันฐานของเจ้ามิกกี้เมาส์นั้นเป็นไม้พุ่มที่จะมีการแตกกิ่งก้านสาขาออกเป็นลักษณะของไม้ยืนต้นที่ย่อขนาดลงมาเป็นต้นย่อมๆนะครับ โดยลำต้นนั้นก็จะมีเปลือกสีเทาอมน้ำตาลเข้มๆ แล้วก็จะแตกกิ่งก้านออกไป มีใบเดี่ยวที่ขึ้นเรียงตรงกันข้ามบนกิ่ง โดยใบที่ขึ้นเรียงตรงข้ามกันนี้จะมีใบเขียวเป็นมันเลยนะครับ ใบรูปไข่หรือแกมขอบขนานโคนใบสอบปลายใบแหลม ที่สำคัญอย่างที่ว่าไปก็คือขอบใบจักเป็นฟันเลื่อย ต้องระมัดระวังในการตัดแต่งกิ่งเขาสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าใบนั้นค่อนข้างคมพอสมควรเลย นอกจากนี้แล้วใบที่เราเห็นอยู่นั้นก็มีสีเขียวเข้มเป็นมันเลย โดยช่อดอกที่ออกมาเป็นช่อกระจุกตามซอกใบแล้วก็ตามปลายกิ่งนั้น ก็จะมีดอกย่อยอยู่ในนั้นประมาณสัก 3-5 ดอก แต่ละดอกนั้นก็จะมีกลีบเลี้ยงประมาณ 5 กลีบนะครับ แล้วตัวกลีบดอกจริงๆก็มีอยู่5กลีบด้วย เมื่อแรกแย้มออกมาก็จะมีสีเหลือง และเมื่อมีอายุเพิ่มมากขึ้น ก็จะให้สีแดงสดมากๆเลยครับ และเจ้ามิกกี้เมาส์นั้นก็ติดผลได้ง่ายด้วย โดยแรกๆนั้นผลที่ติดก็จะมีสีเขียว เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นก็จะมีสีแดงสด แล้วก็กลายเป็นสีดำในที่สุด จึงมีลักษณะมองผาดๆเผินๆคล้ายกับมิกกี้เมาส์อย่างที่ว่าไปนั่นเองนะครับสำหรับท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะปลูกมิกกี้เมาส์มือเย็นก็แนะนำว่าให้สำรวจตรวจสอบพื้นที่ในอาณาบริเวณสวนของเราก่อนนะครับ เรื่องแรกเลยถ้าสามารถจะปลูกเข้าไว้ในพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันแบบนี้มิกกี้เมาส์ชื่นชอบมากๆ จะมีอัตราการเจริญเติบโตได้ดี เพราะว่าสังเคราะห์แสงแล้วก็ปรุงอาหารได้ดีนั่นเอง แต่ถ้าจะย่อหย่อนลงมาหน่อย ก็เลือกพื้นที่แบบที่2นะครับ ขอให้มีแสงแดดอย่างน้อยสัก 4-6 ชั่วโมงต่อวัน และถ้าได้รับแสงแดดโดยตรงตลอดเวลาในช่วงทั้ง 4-6 ชั่วโมงต่อวันนั้น ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย อย่างไรก็ตามถ้าจะปลูกในพื้นที่ที่ได้รับแสงแดดโดยอ้อม อันนี้ไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่า ต้นจะมีอาการต่างๆนานากิ่งยืดใบบางและก็รวมไปถึงการไม่ออกดอกแบบนี้ก็จะมีปัญหาได้เยอะเลยเพราะฉะนั้นแสงแดดเต็มวันหรือ 4-6 ชั่วโมงต่อวันเป็นดีที่สุด สำหรับเรื่องการปลูกก็สามารถจะปลูกทั้งลงไปในดินโดยตรงหรือจะปลูกในภาชนะอย่างกระถางหรือกระถางขนาดใหญ่อย่างในภาพที่ทุกท่านเห็นก็ได้ซึ่งการปลูกในกระถางนั้นก็ขอให้มีปริมาณดินมากๆเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าสัดส่วนของต้นก็จะใหญ่โตไปตามปริมาณดินหรือวัสดุปลูกที่เราใส่ไว้ในกระถางนั่นเองโดยการเตรียมวัสดุปลูกก็ไม่ยุ่งยากแต่ประการใดเลยครับมีหลักคิดง่ายๆว่าดินปลูกนั้นขอให้เป็นดินปลูกที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอินทรีย์วัตถุ นอกจากนี้ก็ร่วนระบายน้ำดีถ่ายเทอากาศได้ดีด้วยเหตุนี้ไม่ควรจะปลูกลงไปในดินที่มีพื้นที่น้ำขังชื้นแฉะนะครับจะทำให้เจ้ามิกกี้เมาส์เสี่ยงต่อการเน่าตายในช่วงฤดูฝนที่มีปริมาณน้ำมากๆได้เมื่อเราปรุงดินแล้วเราก็ปลูกเจ้ามิกกี้เมาส์ลงไปถ้าในระยะแรกแนะนำว่าถ้าสามารถจะค้ำยันเขาไปได้ก็จะดีมากเพราะส่วนใหญ่แล้วมิกกี้เมาส์ที่วางขายจำหน่ายกันนั้นก็จะมีขนาดใหญ่โตพอสมควรนะครับประมาณตั้งแต่60เซนติเมตรขึ้นไปจนบางทีเราเห็นต้นขนาดใหญ่1เมตร2เมตรก็มีด้วยเช่นเดียวกันซึ่งราคาก็ผันแปรไปตามขนาดของตัวต้นของเขานะครับสำหรับเรื่องของการให้น้ำในระยะแรกที่มีการปลูก เจ้ามิกกี้เมาส์ใหม่ๆเนี่ยนะครับก็แนะนำว่าควรจะให้น้ำทุกวันอย่างน้อยวันละ1ครั้งโดยรดน้ำไปเพียงพอต่อการรักษาความชื้นซึ่งน้ำนั้นเป็นปัจจัยสำคัญในการเจริญเติบโตของพืชนะครับใช้ในกิจกรรมต่างๆพยายามรดน้ำให้ถึงนะครับไว้เป็นดีที่สุดอย่างไรก็ตามสำหรับเจ้ามิกกี้เมาส์ที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้วแล้วก็มีการเจริญเติบโตปลูกในกระถางนั้นมาเป็นระยะเวลาหลายเดือนแล้วสามารถจะทนแล้งได้ด้วยนะครับโดยเราสามารถจะไม่รดน้ำเขาเป็นระยะเวลาหลายๆวันติดต่อกันเขาก็อยู่ได้แต่ถ้าขาดน้ำมากไปก็จะเริ่มเห็นอาการเหี่ยวแบบนี้ต้องรีบเติมน้ำทันทีนะครับอย่างไรก็ตามอย่างที่มือเย็นบอกไปในทุกๆต้นเลยนะครับว่าเราควรจะรดน้ำเขาทุกวันเป็นดีที่สุดนะครับถึงแม้ว่าเขาจะทนแล้งได้ก็ตามนอกจากนี้เรื่องของการให้ปุ๋ยครับไม่จำเป็นต้องไปใส่ปุ๋ยเร่งดอกแต่ประการใดถ้าต้นมิกกี้เมาส์ของเราปลูกในดินที่มีอินทรีย์วัตถุสูงในพื้นที่ได้รับแสงแดดเต็มวันแบบนี้ออกดอกแน่นอนเพราะฉะนั้นให้เพียงแค่ปุ๋ยคอกโรยลงไปที่โคนต้นและถ้าสามารถจะพรวนดินได้ด้วยก็ยิ่งดีเลยซึ่งปุ๋ยคอกนั้นจะให้ธาตุอาหารค่อยๆทยอยปลดปล่อยออกมาสนับสนุนการเจริญเติบโตของเจ้ามิกกี้เมาส์นอกจากนี้แล้วเจ้าปุ๋ยคอกต่างๆเหล่านั้นก็จะไปส่งเสริมให้ตัวโครงสร้างของดินนั้นดีขึ้นในระยะยาวด้วยนะครับ สำหรับเรื่องของการตัดแต่งกิ่งถ้าสามารถทำได้ในกิ่งที่ให้ดอกไปแล้วเราก็มีการเล็มเอาเจ้ากิ่งแห้งต่างๆเหล่านั้นออกไปแล้วก็รวมไปถึงกิ่งที่ชี้ในทรงพุ่ม ทำให้ทรงพุ่มแน่นเกินไปแล้วก็สะสมโรคและแมลงแบบนี้เราตัดออกก็จะทำให้ทรงพุ่มโปร่งโล่งขึ้นแล้วก็ไม่เป็นที่สะสมโรคและแมลงนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามเรื่องโรคและแมลงเป็นสิ่งที่ไม่ต้องไปกังวลกับเจ้ามิกกี้เมาส์มากนัก ต่อให้มีแมลงปากกัดเข้ามากัดทำลายใบของมิกกี้เมาส์นะครับเนื่องจากว่าเป็นต้นไม้ที่ผลิตใบมากอยู่แล้วถึงแม้ว่าจะมีการทิ้งใบในบางช่วงเป็นจำนวนมากก็ตามแทบจะไม่ต้องใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดเขาเลยนะครับอย่างไรก็ตามในช่วงฤดูฝนถ้ามีฝนตกหนักๆแล้วก็มีปริมาณความชื้นที่สะสมอยู่อย่างมากมีโอกาสที่จะมีเชื้อราเข้าทำลายนะครับมือเย็นแนะนำให้ใช้ชีวภัณฑ์อย่างไตรซานในการผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆน้ำที่ผสมแล้วเราใช้ไม่หมดนะครับเราก็ราดรดลงไปที่โคนต้นด้วยก็จะช่วยป้องกันเชื้อราที่เป็นสาเหตุโรคเน่าแล้วก็รวมไปถึงจัดการกับเชื้อราใบจุดใบไหม้ต่างๆได้ดีโดยไม่ทิ้งสารเคมีไว้ในสวนของเรานะครับสำหรับการใช้งานนะครับมิกกี้เมาส์ก็เหมาะมากๆเลยในทั้งที่จะปลูกเป็นไม้ประดับตกแต่งสวนแต่ต้องเลือกพื้นที่กลางแจ้งไว้เป็นดีที่สุดนะครับเป็นไม้ฉากหลังให้กับไม้ที่มีความสูงไม่มากนักแล้วก็ใช้เป็นไม้เด่นไม้เน้นที่ให้ดอกที่มีสีสันสวยงามตลอดทั้งปีนอกจากนี้แล้วพื้นที่ที่มีแสงแดดเต็มวันแล้วก็เป็นลานคอนกรีตแล้วท่านอยากจะหาต้นไม้ที่มีความอึดอดทนแข็งแรงและให้ดอกที่มีสีสันสวยงามเจ้ามิกกี้เมาส์ก็เหมาะมากๆที่จะเป็นไม้กระถางปลูกในพื้นที่เหล่านั้นอย่างที่ว่าไปนะครับมิกกี้เมาส์มีดีทั้งการให้ดอกที่มีสีสันสวยงามเรียกนกเรียกแมลงและที่สำคัญก็คือเลี้ยงง่ายไม่เอาแต่ใจเชิญชวนให้ทุกท่านได้หามาปลูกกันนะครับสำหรับท่านที่มีไว้ในครอบครองแล้วอย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันประสบการณ์ในการปลูกเลี้ยงมิกกี้เมาส์ว่ามีดีอย่างไรเพื่อป้ายยาเชิญชวนหลายๆท่านได้หามาปลูกกันนะครับหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้แล้วก็ต้นไม้ของท่านถูกเข้าโจมตีโดยโรคและแมลงและตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีให้เป็นอันตรายกับระบบนิเวศในสวนของเราต่อตัวเราต่อลูกของเราและสัตว์เลี้ยงของเราแล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคแล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงโดยที่ไม่ทิ้งสารเคมีไว้ในสวนของเราให้เป็นอันตรายกับคนที่เข้ามาใช้สวนนะครับท่านสามารถสั่งซื้อได้จากทั้ง
Okay.
Shopee Lazada และก็รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทย นอกจากนี้ถ้าหากท่านสะดวกทางไลน์ก็สามารถจะแอดไลน์ของ Apply Chem แล้วก็สั่งซื้อได้โดยตรงเลย ส่งเร็วด้วยนะครับ สาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับ หากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและต้นไม้หลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกแล้วก็เชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ และถ้าท่านเป็นกังวลว่าจะพลาดคลิปสาระดีๆจากมือเย็น ซึ่งเราอัปโหลดขึ้นมาหลายคลิปต่อสัปดาห์เลยนะครับ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิป ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนก่อนใคร และนอกจากนี้ถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดี และเป็นประโยชน์กับคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ด้วยกัน แล้วก็ช่วยกดไลค์หรือกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอ และ Apply เข็มประเทศไทยขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม